อ่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อ่ะทักทาย เอฟ ซี ตอนค่ำๆแลงๆพี่น้องนะมาแบบด่วนๆนะคะ อ่ะพ้อกันอีกแล้วสำหรับ แลงของวันที่สามสิบเอ็ดให้ว่าสิ้นเดือนก็ว่าได้นะพี่น้องเนาะ สามสิบเอ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เอา จะมาย้ำแนวทางของลาวมักคักเลยค่ะคลิปนี้นะคะเนาะลาวมักคักแล้วก็จะมีลาวบังเอิญแล้วก็ลาวก่อนออก ในคลิปนี้ผู้ใดที่งบหน่อยที่ติดตาม โค้งสุดท้าย นะก็จะรวมๆให้ไปเลยอ่า สิตรงใจ เอฟ ซี บ่สิมีคู่ที่ เอฟ ซี มักนำบ่ สำหรับลาวมักคักก็มีคลิปสั้นไปแล้วล่ะทางแฟนเพจนะคะคลิปนี้ก็จะมาย้ำให้ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะคนละไลค์คนละแชร์เป็นกำลังแรงใจให้กับทีมงานทางช่องเป็นกำลังแรงใจ ให้กันและกันนะคะก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านเลยนะคะ เพื่อมีโชคมีหมานำกันพุทธอาจจะพ่อแนวทางที่เจ้าของมักเนาะพี่น้องเนาะตรงใจพอดีเลยเห็นแอดเจี๊ยบบอกอยู่นี่อ่ะนะ เมื่อกี้นี่เพิ่ง เอองีบไปสักพักนึง <laughs> ร้อยงีบ <laughs> อ่ะ ย้ำเหมือนเดิมนะอ่าทุกๆแนวทางก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมสำหรับอ่าลาวมักคักเนาะ ลาวมักคักอ่า ให้ ยังกับพี่น้อง ลาวมักคักเพิ่นแตกตัว เพิ่นแตกได้ลาวมักคัก เดี๋ยวตรงไหนหาก่อน แน่ ลาวมักคักอ่านี่พี่น้องลาวมักคักแตกเจ็ดศูนย์ นะ ได้มาแล้วฟันแล้วสำหรับลาวมักคักแต่ว่า จะมีสี่ตัว มีสี่ตัวว่าสัตว์เพิ่นเห็นสี่ตัวเด้อพี่น้องเด้อฟังดีๆอ่าลาวมักคัก ใครที่รออยู่อ่านะคะ ถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะสำหรับแนวทางของลาวมักคักเอ้ามาเลยมาดูลาวมักคักเพิ่นว่า ได้มาแล้ว ตัวเดียวมั่นใจแปดตัวเดียวฟันที่แปดนะลาวมักคักอ่าเพิ่นมารอบที่แล้วเพิ่นฟันศูนย์ อ่าออกเจ็ดศูนย์ อ่าสำหรับแนวทางคืนนี้นี่แปด อ่าแล้วเพิ่นก็ว่าเห็นเลข แปดศูนย์แปดหนึ่งสี่ตัวเลยพี่น้องสี่ตัวเลยนะสี่ตัวเลยแปดศูนย์แปดหนึ่งเรียงมาแบบนี้แหละอ่าถ้าใครจะตามลาวมักคัก อ่าแปดศูนย์แปดหนึ่ง ถ้าสามตัว เพิ่นก็ว่าศูนย์แปดหนึ่งอ่า เพราะว่าเรียงกันเพิ่นเห็น แปดศูนย์แปดหนึ่ง อ่าสามตัวห้องก็แปดว่าก็จะเหลือศูนย์แปดหนึ่ง ถ้าจับคู่ก็จะมีศูนย์แปดแปดศูนย์ หนึ่งแปดแปดหนึ่ง ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ แล้วก็แปดแปดเพราะว่ามีแปดสองตัวเพิ่นว่า อืม เนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าผู้ใดงบหน่อย มันว่าฟันไปที่แปดศูนย์กับแปดหนึ่ง นะคะของลาวมักคัก แปดศูนย์แล้วก็แปดหนึ่ง หาพี่น้องมาแล้วลาวมักคักผู้ใดที่ติดตามอยู่โอ้ตามลาวมักคักดอกแอดเจี๊ยบ นะ เดี๋ยวมันจะไล่ ทับไปก่อนเอา พี่น้องที่ได้แคปภาพลาวมักคักนี่ แต่ว่าสี่ตัวที่มาเนี่ยแปดศูนย์แปดหนึ่งเรียกมาแบบนี้แหละพี่น้องเนาะนี่ที่ที่แอดวงให้นี่แหละ ถ้าผู้ใดบ่อยากกันเนาะค่ะเนาะมันก็มีอยู่ในเลขชุดสี่ตัวมันส่งหลายซื่อแต่ว่ามันก็อยู่ในนี่แหละพี่น้องนะมวล อ่าเป็นแนวทางนะคะเด้อ แคปภาพเลยนะ แปดศูนย์แปดหนึ่งคุณมามันเรียกมาจังสี่ละ เนาะค่ะเนาะ ต้องแยกให้มึงเดี๋ยวสิว่าบ่เห็น ก็พิจารณาเอานะ มาหลายคู่หรอกพี่น้องแปดศูนย์แปดหนึ่ง นะถ้าใครจะตามเจ้าเดี๋ยวก็มีแค่นี้แหละตัดออกมาให้หมดแล้วนะคะ เอาแคปภาพหนึ่งสองสามแชะไปพี่น้อง <laughs> เออเอามามึงต่อไป ลาวบังเอิญ มีลาวบังเอิญมาฝาก ลาวบังเอิญ ลาวบังเอิญ ให้ชุดเดียว เป็นเลขบังเอิญของมือนี้พี่น้องนะเพราะว่าส่วนมากเราเป็นเลขบังเอิญจะมาไล่วันดีดีอ่าเป็นค่ากับเขากับน้ำนะอ่าเจ็บหนึ่งหกขาก็จะมักเป็นหาหาแบบลาวบังเอิญพี่น้องไปเจอแบบบังเอิญบางทีก็อ่ามีโชคนะลาวบังเอิญวันนี้เอามาฝากคู่เดียวชุดเดียว อ่าศูนย์สองเจ็ดนะคะลาวบังเอิญพี่น้อง เอา สิได้แคปภาพลาวบังเอิญนะคะนี่ลาวบังเอิญตัดเอาเลยอันนี้ชุดนี้นะคะใครชอบศูนย์สองก็ตัดศูนย์สอง ศูนย์เจ็ดก็ตัดศูนย์เจ็ด สองเจ็ดก็ตัดสองเจ็ดไปสองเจ็ด เจ็ดสอง เจ็ดศูนย์ ศูนย์เจ็ด สองศูนย์ ศูนย์สองลาวบังเอิญเม็ดเดียว เอามาฝากพี่น้องอ่า อ่ะ มีค่ากับเขาซุมือ อ่ะ นี่เป็นบังเอิญ จะมาไหมนะคะบังเอิญวันนี้ <laughs> มีมาฝาก อ่า ไปต่อพี่น้องนะถือโอกาสสรุปให้ไปนำพร้อมเลยสำหรับคลิปนี้ก็จะมีของลาวก่อนออกอ้าวผู้ใดที่ติดตามลาวก่อนออกอยู่ อ่าวันนี้นี่ให้มาสองชุดให้มาสองชุด ให้ เอฟ ซี พิจารณาเอาแล้วก็ ตัดเอานะให้ตัดเล่นเอา อ่าบ่ได้เขียนหลายพี่น้องเดี๋ยวตาไล่ แล้ว เอฟ ซี เพิ่นสิตาไล่เพิ่นก็ตัดเอานะคะผู้ใดมักชุดใดให้มาสองชุดอ่าชุดแรกเก้าห้าศูนย์ ชุดแรก ชุดที่สองแปดห้าศูนย์ ใครชอบแปดห้าศูนย์ก็วนอยู่ในแปดห้าศูนย์นั่นแหละพี่น้องตัดเอาในแปดห้าศูนย์เอ๊ะข่อยมาเก้าห้าศูนย์ดอกแอดเจี๊ยบกันตัดเอาในเก้าห้าศูนย์ ตัดไปตัดมาอยู่นั่นแหละพี่น้องนะเข้าคือเข้าหลุดคือหลุดแล้วก็มีตัวกันมาให้นำอีกหางหนึ่งก็คือเพิ่นว่ายันเป่ามานะถ้าเป่าจะมาก็น่าจะเป็นเก้าเก้านะ ผู้ใดโอ้มักเป่าชุดเดียวเก้าเก้าพี่น้อง เพื่อมีโชคมีหมานำกันอ่ะอย่าลืมตัดเอาเด้อ กะเก้าศูนย์แปดศูนย์ห้าศูนย์เก้าห้าแปดห้านี่แหละพี่น้องแต่ว่าอ่า เจี๊ยบจะบ่ได้ตัดให้ให้ เอฟ ซี พิจารณามือเอานี่ นะให้ดูก่อนออก แต่ว่าผู้ใดเอางบหน่อยค่อยมักเบิ่งมากกว่านะไม่แน่อ่า มันก็เลยกันเป่ามาให้นำ เอามาฝากบรรยากาศ ค่ำแล้ว <laughs> นะคะทันก็ทัน เพื่อ เอฟ ซี ที่ติดตามอยู่ นะก็ถือโอกาสสรุปก่อนออกไปเลยนะนี่เมื่อกี้เจ้าของทางช่องนะคะเนาะ อ่ะแคปภาพกันหรือยัง ตัดอยู่นี่นี่แหละพี่น้องนะคะให้ตัดเอานะตัดไปตัดมาอยู่นี่แหละถ้าชอบนะคะถ้าไม่ชอบก็ผ่าน เฮ้มีตัวนี้มากคู่กันมักอยู่นะแต่ผู้ใดมักคู่กันเนี่ยคือเก่าๆนะแคปภาพเลยนะคะแคปภาพเลย นะคะแต่ถ้าใครที่ชอบเลขบังเอิญบังเอิญของมือนี่เลยพี่น้องศูนย์สองเจ็ดเม็ดเดียว นะเลขบังเอิญก็มี เอามาฝาก ชุดนี้มีเฮนะคะชุดนี้มีเฮ ให้มีโชคมีหมาน้ำกัน อ่า นะว่าเป็นเลขสูตรมันก็เลยจะเป็นแบบนี้แหละพี่น้องบางทีก็มาสี่ตัว บางทีก็มาสามบางทีก็มาจับคู่นะ ให้เราพิจารณาเอาใส่วิจารณญาณในการรับชม อ้าว จะท้ายคลิปแล้วนะคะใครที่รับชมมา อ่าคอยติดตามลาวก่อนออกดอก อ่าก็มีชุดนี้แหละพี่น้องมีสองชุดผู้ใดตามเล่ามาคักเพิ่นกับเพิ่นน่าจะฟันให้แล้วในอ่าคลิปสั้นนะคลิปสั้นนี่จะบ่มีบ่ได้ยกกระดาษแนวทางให้มึง เอฟ ซี ก็ฟังเอานะ แต่ว่าอยากให้ดีก็ฟังคลิปเต็มนะพี่น้อง นะดูคลิปเต็มจะได้เห็นวัตถุแนวทางบางที่เบิ่งบ่จบเนี่ยอ่านะคะคลิปสั้นก็จะตัดเอาอ่าเฉพาะบางส่วน บางท่านบางคนเพิ่นก็เอ้าคือบ่เห็นช่วงนั้นช่วงนี้อ่ามันก็มีคลิปยาวอยู่นะคะมันก็มีคลิปเต็มอยู่ อ่าติดตามไปด้วยกันนะคะ ท้ายคลิปแล้วก็ขอบคุณ เอฟ ซี มากๆนะที่เป็นกำลังแรงใจให้กับทีมงานนะขอบคุณเซียนต่างๆ ที่ฝากแนวทางมากับทางช่อง ขอบคุณทุกๆสายเลยนะคะที่ทางทีมงานอาจจะไม่ได้รับอ่าต้องขอโทษขออภัยหลายๆอ่าจังใดกันอ่าวันที่หนึ่งกุมภานะ อ่าติดตามหน้าช่องอ่าพุ่งจะเพิ่นจะหมุนแล้วอ่า นะอย่าไปใส่สำหรับมื้อแรกนี้ผู้ใดลุ้นอยู่ก็ขอให้มีโชคมีหมานใครตามทีมงานอยู่ก็ขอให้เฮงให้ปังให้รวยทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ